ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้จะมาตามข่าว หลายคนนะครับ ส่งข้อความมาถามสตางค์ว่าคุณสตางค์ได้ข่าวว่าจะมีการยกเลิกการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับคนที่ลงทะเบียนเงินดิจิทัลบนแอปทางรัฐจริงไหมสตังค์ได้รับข้อความนี้มาเยอะมากนะครับ ก็เลยไปตรวจสอบปรากฏว่าเป็นข่าวปลอมนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางคุณจุลพันธ์นะครับ ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกว่า ตอนนี้รัฐบาลก็ยังยืนยันนะครับว่าเดินหน้าในการพัฒนาระบบดิจิทัลวอลเล็ตยังไม่มีการยกเลิกสำหรับคนที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐแต่อย่างใดนะครับ หากคนที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐแล้ว แล้วคุณเข้าไปเช็คสถานะวันนี้นะวันนี้ ใครที่อยู่ในขั้นตอน สาม ถือว่าเป็นขั้นตอนปกติ แล้วรอการประกาศผลไม่มีการยกเลิกนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ไปเช็คมาสำหรับสถานะบนแอปทางรัฐ คุณได้รับสถานะขั้นตอนไหน คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะ ใครที่ได้ขั้นตอน สาม พิมพ์หมายเลขสาม จะได้สบายใจว่าของคุณเป็นปกตินะครับ ตอนนี้ข่าวปลอมมาเยอะมากทั่วโลกโซเชียล ถ้าไม่อยากโดนหลอก อย่าลืมนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย สตางค์จะส่งข่าวจริงให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ใครที่มีคำถามอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ แล้วเจอกันในข่าวหน้าครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ